สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็ IETISolution ฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Minecraft ไม่พูดเพราะ
ครับผม
โอเค คนส่วน
เต้บีบีนะครับ
ผมเพื่อนผมมาเต้ยบีบีครับผม ตอนนี้ก็ มันจะมารีวิวบ้านฮะ หลังจากที่ทำกันหลายวันฮะ โอเค
ผมครับ
เดี๋ยวเริ่มจากห้องแรก ห้องแรกก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นฮะ มีทีวีและโทรทัศน์
ห้องนั่งเล่นนะ
คุณเต้ยเขาทำโทรทัศน์เอาไว้ฮะ แล้วก็มีห้องอ่านหนังสืออะไรพวกนี้
ครับ
มีเพลงด้วยเห็นป่ะ เพลงก็พอให้ฟังกันด้วยในบ้านหลังนี้ เนี่ย ต่อมีในหีบก็ไม่มีอะไรนะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านนี้เน้น survival ล้วนๆนะครับ
โอเค ในนี้ก็จะเป็น store ฮะ เป็น store ก็คือแบบพวกเก็บของคลังเก็บของทุกอย่างเนี่ย เหมือนรังเนี้ยเก็บของ โอเค ห้องนี้ก็จะเป็น เอาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ฝั่งนี้ ในห้องนี้เป็นห้อง สกายช่างมัน ห้องนี้เป็นห้องไอ้นี่ฮะ ห้องแบบประมาณว่าตีบอกของ
Enchant ครับ Enchant
ห้อง enchant ตีบอกของ
ใช่ครับ
โอเคอย่าห้องฮะ เอาประตูเปิดสิ โอ้
โอ้
นี่ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัว ในห้องครัวก็มีแบบของกินเต็มเลย
อ่า
มีนม มีหอย เอ้ย ไม่ใช่ นม อย่างเดียวหอยไม่มี นะ มี ห้องนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปครับผม เวิร์กช็อปคืออะไร เวิร์กช็อปคือห้องแบบ มีพวกแบบอุปกรณ์ต่างๆมากมายฮะ เนี่ย อะไรแบบเนี้ย เนี่ย อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นเตาเผา ห้องนี้เป็นห้องนอน เฮ้ย ห้องนอนผมนอนกับคุณเต้ยอันนี้2เตียงฮะ
อ่า
ส่วน เดี๋ยวพาไปดูชั้นล่างนะฮะ
ครับผม
ชั้นล่าง ตรงนี้ก็ผมก็ช่วยกันทำกับคุณเต้ยนะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง พวกนี้ก็จะแบบเอาแสงอาทิตย์ลงมาข้างล่างให้ไม่มืด
โอ้ย เรียกเรียกน้องก็ได้พี่
โอเคน้อง คุณน้อง โอเคน้อง นี่นาข้าวเป็นฟาร์มพวกผมทำแบบน้องเต้ยนะฮะ นี่
ครับ
มีนาข้าว มี potato ครับผม พี่ป๊อปมาเลย เอาไม่ใช่ฮะ แล้วก็มีแครอท
อ่า
ฟักทองฮะ ฟักทองฮะ แล้วก็มีแตงโม แตงโมนี่โหกว่าจะหากันมาได้นี่น้ำตาแทบไหล แล้วก็มีที่ปลูก ช็อกโกแลต เนี่ยช็อกโกแลตอยู่ในนี้ ช็อกโกแลต โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โกโก้ครับโกโก้โกโก้
อ๋อโกโก้ โกโก้ โอเค โกโก้ โอเคโกโก้
โอเคครับ <laughs> โอเคครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก กระบองไอ้นี่ฮะ กระบองทองฮะ ทุย กระบองเพชรฮะ นี่ก็จะเป็นเห็ด ผมไปเอามาจากในพวก Nether ในนรกนั่นเองนะฮะ ก็ไปตะลุยนรกกับคุณเต้ยมานะแล้วก็มีฟาร์มเห็ด มีเห็ดธรรมดากับเห็ดสีแดงครับผม
อันนี้มันเป็นเห็ดพิษนะพี่
โอเค เอาเห็ดพิษโอเคแล้วเห็ดโน้เห็ดอะไร
เห็ดธรรมดาพี่
โอเคเห็ดธรรมดากับเห็ดพิษ
ครับเรียกเห็ดฟางก็ได้พี่
โอเคเห็ดฟางเห็ดฟาง แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นพวก dungeon ต่างๆที่ผมไปกับน้องเต้ยมานะฮะเรียกคุณเต้ยดีกว่าจะได้แบบเท่าเทียมกัน
โอเคครับได้ครับ
ถ้าทำมาด้วยกันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถังขยะ มีหีบเก็บของต่างๆนะฮะที่ผสมของมี น้ำไว้ตักไว้ใช้กัน ชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งนี่ เอาเฮ้ยไก่มาไข่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ไก่โอ้หายไปเยอะเมื่อก่อนแทบจะเป็นดันไก่กันเลยทีเดียว
กดปุ๊บเนี่ยในนี้ก็จะมีวัวมีทุกอย่างเลยโอ้ที่เราแบบต้องการหาหิวอะไรก็มาแดกกันในนี้นะฮะก็บอกกันก็อย่างที่บอกฮะเน้น survivor ครับผมก็คือแบบต้องหาแดกเลี้ยงตัวเองอะไรเรื่อยๆเอาพูดถึงก็หิวแล้วแดกกันเลยดีกว่าเงียบเงียบเงียบเงี
กินด้วย
ยบ
เห็นช้างขี้ตามช้างนะครับ
<laughs> ทุย ในบ้านก็หมดแล้วนะฮะในบ้านก็มีอยู่แค่นี้ชั้นบนนี้ก็จะเป็นประตูออกไปหน้าบ้านนะ ก็ไม่มีอะไรประตูออกไปหน้าบ้าน เนี่ยก็หน้าบ้านก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวเรา ไปดูชั้นบนอีกชั้นนึงกันดีกว่าจุดไคลแม็กซ์ของนี่เลยนะฮะ ลงไปเร็วๆตุ๊บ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 เอ้ยมีเสียงซอมบี้ด้วย ช่างมัน
เสียงพี่หรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ละ นี่ เป็นบ้านต้นไม้ผมสร้างคุณเต้ยเขาเอาไว้2 คนนะฮะ แล้วผมก็งงว่าผมมาแล้วผมก็ไม่อยู่ผมมาทีเอ้าเฮ้ยต้นไม้มันสูงขนาดนี้คุณเต้ยก็ทำอะไรออกคุณเต้ยเขาเทคนิคต้นไม้ฮะ
เขาต่อยอดเขาเรียกต่อยอดครับพี่บอย
ต่อยากโอเคแล้วก็มีพวกแบบมีฟาร์มไม้มีวัวมีแกะเอ้ยไม่ใช่แกะไม่มีดิมีม้าอยู่ข้างนอก แล้วก็มีเห็ดยักษ์อ่ะ คุณเต้ยก็สร้างเอาไว้แล้วก็ขึ้นไปดูพูดถึงก็ขึ้นไปดูบ้านบนบ้านต้นไม้กันเลยดีกว่า บูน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  เฮ้ยตกเอายัง
ยัง
<laughs> โอเคถึงบ้านต้นไม้ชั้นแรกแล้วนะฮะก็จะมีพวกแบบ บ้านต้นไม้แล้วก็ไม่รู้สร้างเพื่ออะไรฮะแบบสร้างเล่นๆว่างก็เลยไม่มีอะไรมากก็ไม่มีอะไรมากในนี้ก็ตกแต่งเล่นๆกันตามภาษาตลาดแบบทุย ตามสไตล์ของผมและคุณเต้ย2 คนนะ ก็มีแบบเนี่ยพาไปขึ้นไปดูเรื่อยๆก็จะไม่มีอะไรมากๆมีแค่พวกภาพรูปภาพตกแต่งมีพวกกรอบรูปมี หีบโล่งๆหีบกากๆเลยนะฮะ มีชั้นวางหนังสือขึ้นไปอีกมีอะไร ขึ้นไปอีกก็จะมีพวกแบบนะ มีน้ำพุไว้ลงทางลัดเดี๋ยวทางนี้เอาไว้ลงทางลัด โอเค
เป็น สนองความขี้เกียจนะครับ
สนองความขี้เกียจนั่นเอง แล้วก็จะมีชั้นนี้นะฮะก็จะมีกระจกมีพวกชั้นวางหนังสือบลาบลาบลานี่ครับจุดไคลแม็กซ์ก็คือนี่เห็นไหมโลโก้ ECS โอ้โห แล้วผม
โอ้
เนี่ยมองจากข้างบนแล้วมองจากข้างล่างไม่เห็นต้องมองจากบ้านต้นไม้ลงไปเท่านั้นนะบ้านต้นไม้ไม่ใช่จุดประสงค์นี้เท่านั้นนะมีแค่นี้แหละ
อ๋อ
ชั้นบนมีอะไร
อ่า <laughs>
ขึ้นไปชั้นบนเลย
ลงทุนนะครับแหมเพื่อดูโลโก้ตัวเอง
ขึ้นไปข้างบนทึบ นี่ก็จะมีไม่มีอะไรฮะโล่งๆครับว่างเปล่า มีดาบไม้กากาหนึ่งเล่มฮะ
คือ โล่งๆนี่คือไม่รู้จะแต่งอะไรนะ
<laughs> แบบตันและสมอง โอเคลงเนี่ยสนองความขี้เกียจของตัวเองก่อนเลยฮะ ไปแล้ว ฝากดูแลลูกข้าด้วย ว้าวบุ๋มลงน้ำอะโอเค ลาก่อนครับผมก็ไม่มีอะไรอ๋อเดี๋ยวไม่มีอะไรไหมเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนี่ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาไปรีวิวบ้านของพวกพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆกันนะฮะของพวกไอฟรีดอมพวกอะไรพวกนี้ฮะ โอเคฮะบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เฮ้ยลืมโอ้มีต่อเลย ตรงนี้ก็จะมีฟาร์มพวกให้สัตว์แดกเอ้ยสัตว์แบบทุย
อ๋อ
ให้สัตว์กินนะฮะกินอาหารมี sugar cane ห้องนี้ก็เป็นห้อง
ครับ
อ้าวเห็ดไปไหนหมดแล้วอะ
ไม่รู้ครับ <laughs> ช่างมันเถอะ
<laughs>
<laughs>
อะไรวะ โอ้แล้วก็มี
โอ้พี่อย่าลืมเรื่องเซนที่กัน
minigun นะ sentry gun นะผม
<laughs>
sentry gun
ระบบรักษาความปลอดภัย
แบบ รักษาความปลอดภัยเบื้องต้นฮะแบบใครเข้ามานี่กูยิงเลยกูยิงเลยแต่ไม่ตายนะฮะ ยิงแค่กระเด็นไม่ได้เฉยๆ โอเคฮะก็จบอีกรอบนะครับบ๊ายบายครับผม
ครับจบแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ